ก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามแล้วนะครับ อยู่ที่หน้าทำการอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จะมาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวครับ ที่เขาบอกว่าสวยๆ สวยยังไงสวยเท่าไหนเดี๋ยวผมจะดู อันนี้มาถึงเช้าครับ ก็เลย ยังไม่มี ร้านค้าเปิดประมาณนั้น มาก่อนร้านค้า ผมมาถึงหกโมงครับ เขาก็เริ่มเปิดตั้งแต่หกโมง อันนี้เป็นดอกกระเจียว คนละพันธุ์ที่เกิดในทุ่งกระเจียวนะครับ จะไม่เหมือนกัน อันนั้นเป็นดอกกระเจียวดอกเล็กเรียวขึ้น อันนี้เขาคง ปลูกไว้ให้ นักท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวอันนี้ก็ปลูกน้ำเต้าก็คงปลูก กะใส่นี่นะมั้งครับ ซุ้มน้ำเต้าครับ นี่เขาเรียกว่าซุ้มน้ำเต้า สวยดีบ่อ ครับ อันนี้ก็ จะให้ดูซุ้มน้ำเต้านิดนึง ก่อนเดินทางขึ้นสู่อุทยาน สวยครับ ซุ้มน้ำเต้า ซุ้มน้ำเต้า สวยงามดี ซุ้มน้ำเต้า ผมจะพาดูข้างหน้าหน่อยๆ ที่หน้าอุทยานเผื่อใครตามมาหรือใครที่เคยมาแล้วก็อย่าว่ากัน ก็ดูความแตกต่างระหว่างวันที่ผมมากับ ท่านมาว่าแตกต่างกันยังไง ที่เห็นซุ้มผ้าสีเขียว ติดไว้ก็คือซุ้มขายของครับเผอิญแม่ค้าเขายังไม่มาครับ ผมมาก่อนร้านค้าอยู่ ก็เลย เนี่ยผมเห็นนักท่องเที่ยวมาหลายกลุ่มแล้วครับ นี่วิ่งไปนี่ยูทูบเบอร์แน่ๆ เดี๋ยวผมจะ ซื้อบัตร
อ๋อหกสิบบาทค่ะ
ยังคนละสามสิบเหมือนเดิมเหรอ
ค่ะ
นั่นเลยครับ มาปีนั้นก็ค่าตั๋วอันนี้คนละสามสิบเราขึ้นรถคันไหนไปกลับคันไหนก็ได้เนาะ
<laughs> ได้ค่ะ เหมือนเดิม
โอเคเพราะเพราะว่า มันก็คงกลับไม่พร้อมกัน
ค่ะ
แน่ๆโทษนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมถ่ายคลิปไว้ด้วยนะเนี่ย <laughs> เผื่อใครจะตามมาครับ ข้อมูลก็ประมาณประมาณอย่างนี้
นี่ค่ะ
เพราะว่าทุ่งกระเจียวนี้
ฟ้าเหลืองเลยค่ะ
ครับ มันใหญ่แล้วกว้างมันเยอะครับ ต้องขึ้นรถอย่างนี้ไป เขาไม่ให้รถนักท่องเที่ยวไป เพราะว่าถ้าเอารถขึ้นไปมันต่างคนต่างไปรถมันจะเยอะครับ มันจะมองไม่สวยอะสมัยที่ผมมาปีห้าเจ็ดปีนั้นนักท่องเที่ยวมันไม่เยอะขับรถขึ้นข้างบนได้เลย อันนี้ต้องนั่งรถอย่างนี้ไป เดี๋ยวนะครับเนี่ยตัวสามสิบบาทครับสามสิบบาท ก็นั่งรถนี้ขึ้นไปจุดนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปเช็คอินนี่ก็เป็นร้านค้าร้านขายพบนะครับแล้วก็จะให้ดูมีเต็นท์ปฐมพยาบาลอยู่นะครับเผื่อมีคนอุบัติเหตุนี่เขาบอกว่า มอหำตั้งหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลทุ่งดอกกระเจียวผาสุดแผ่นดินคือไปทางนี้ได้หมด เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปไฮไลท์ให้คนมาถ่ายรูปก่อนเข้าไปชมทุ่งดอกกระเจียว ครับ ไอศกรีมดอกกระเจียว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับลงมาจะหาชิมครับเขาบอกว่าเป็นไอศกรีมดอกกระเจียว อันนี้ผมจะให้ดูเส้นทางไป
มีหมอกไหม ข้างบนมีหมอกไหมไม่ค่อยมีเนาะ
ถ้าถ้ามีฝนอาจจะมีหมอก
ฝนไม่ลงเนี่ย
จะให้ดูเส้นทางไปเลยครับว่าไปยังไง
นี่วายวายนะวายวาย
มองอะไรมองแต่เหล้าเบียร์
อ่า
มองมอง
มองไม่เห็น
หน้าผามีหมอกไหม
เราวิ่งไปที่โลก
มีห้องยาว มีจุด มีจุดกางเต็นท์จุดกางเต็นท์ก็มี
จะไม่เข้า ของเธอมาไม่ได้เต็ม เรียกมาเอง อยากได้ฟิล ไหนเดือด
ระหว่างทาง มีน้ำตก มีน้ำตกน้อยๆ
หากล้วยไม้กล้วยไม้อะไรอ่ะ เอาแบบกูเลยนะชื่อเนี้ย
ชื่อเฉยๆ <laughs> ชื่อเฉยๆ นี่เป็น ทาง ทางแยก เริ่มเห็นดอกกระเจียวแล้ว เริ่มเห็นดอกกระเจียวอ่ะ จริงๆรถเขาวิ่งเร็วได้กว่านี้นะครับแต่เขา จะให้ นักท่องเที่ยวดูสองข้างทางเฉยๆว่าเป็นยังไง แปลงที่ยี่สิบสอง มีประเภทปลูก ปลูกแล้วก็เกิดเองผสมกัน คันแรกลงมาแล้วปุ๊บแรก ขึ้นคันนี้ไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ เข้ากล้องมันสวย นี่แปลงที่สิบเจ็ด ก็มีเสียงน้ำด้วย รดน้ำด้วย ตอนที่ผมมานี้ดอกกระเจียวเพิ่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เต็มร้อย นี่คือจุดแรก เมื่อก่อนเขาให้รถมาขึ้นมาจอดได้ถึงตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้รถเข้ามา ดูต้นไม้จะแช่แก่นเขาบอกว่าข้างล่างมันเป็นหิน ปีที่แล้วมีร่องรอยของไฟไหม้ป่าครับ เป็นทุ่งดอกกระเจียว อีกทุ่งหนึ่ง เป็นเส้นทางเดิน อันนี้เป็นแปลงปลูกครับ แปลงพวกนี้เป็นแปลงปลูกทั้งหมดใกล้ๆถ้าธรรมชาติ เราต้องเดินเข้าเส้นทางไป จะถึงจุดสุดท้ายที่ รถมาส่งนักท่องเที่ยวหลังจากนั้นจะได้เดินไปที่ ผาสุดแผ่นดินครับ มีลานจอดเครื่องบินด้วย นี่เป็นลานจอดรถครับ parking lot อ่าผม อากาศดีพอสมควร ทางนี้ทุ่งกันหันเยอะมากนะ ทางนี้ห้องน้ำ ไม่มีฝนก็ไม่มีหมอกครับ นี่ก็มาถึงจุดจอดรถส่งนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเดินขึ้นไปที่ผาสุดแผ่นดิน สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้แค่นี้ครับใครอยากเห็นผาสุดแผ่นดิน สามแผ่นดินสามจังหวัดก็ตามดูในคลิปต่อไปนะครับ